สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตาม ความเคลื่อนไหวของนักตบทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งณขณะนี้นะครับก็ น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่ายังหาสนามซ้อม ใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสบคได้ประกาศจังหวัดอ่างทองเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและแดงเข้มนะครับ สีแดงเข้มจึงงดใช้สนามนะครับในการฝึกซ้อมกีฬาทุกประเภท นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายหรือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าต้องหาสนามฝึกซ้อม แต่ว่าช่างยอดไปติดตามเพจของรีสอร์ทที่นักตบสาวไทยไปพักนะครับ ก็เจ้าของรีสอร์ทก็ได้โพสต์ข้อความว่า ปาริดารีสอร์ทนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการไว้วางใจในการดูแลอำนวยความสะดวกแก่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ผ่านมานั้น ด้วยสถานการณ์โควิดที่มีความรุนแรงมากขึ้น ประกอบกับสบคประกาศแจ้งจังหวัดอ่างทองเป็นพื้นที่สีแดง จึงทำให้คณะต้องเดินทางออกจากพื้นที่เพื่อปฏิบัติตามมาตรการ ปาริดารีสอร์ทรู้สึกเสียใจที่ได้ดูแลเพียงเท่านี้ ด้วยความที่น้องๆเป็นเด็กน่ารัก มีวินัย อัธยาศัยดี มารยาทดีกันทุกคน ปาริดารีสอร์ทจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามีโอกาสจะได้ดูแลและอำนวยความสะดวกน้องๆอีกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่ขออวยพรให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จ และคว้าชัยชนะดั่งที่หวังไว้ค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความจากเจ้าของรีสอร์ทที่จังหวัดอ่างทองที่นักตบสาวไทยเราไปเก็บตัวนะครับ ส่วนที่ฝึกซ้อมใหม่นั้นนะครับ ก็ติดตามนะครับว่าจะไปฝึกซ้อมกันที่ไหน แต่ว่ามีแฟนคลับนะครับ คอมเมนต์เข้าไปถามนะครับ ว่าเจ้าของรีสอร์ทนะครับว่า คณะที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไหนกันต่อครับ เจ้าของรีสอร์ทที่จังหวัดอ่างทองก็ได้ตอบว่าจังหวัดชัยนาทครับนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าที่จังหวัดชัยนาทจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวช่างยอดจะหาข้อมูลแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ